ที่นำโดยกลุ่มสงขลาฟอรัม กลุ่มนักกฎหมายอาสา และกลุ่มประมงพื้นบ้านเก้าเส้งและผู้ถูกฟ้องคือผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดสงขลาแต่ว่าสุดท้ายก็ยังไม่สามารถหาข้อยุติได้นะครับ สาเหตุสำคัญที่ทั้งสองฝ่ายไม่สามารถตกลงกันได้เนื่องจากจังหวัดสงขลาเห็นว่าวิธีการแก้ปัญหาการกัดเซาะชายหาดโดยการนำแท่งคอนกรีตที่สามารถเคลื่อนย้ายได้มาฝังตลอดแนวชายหาดจะสามารถป้องกันคลื่นซัดทรายกลับไปยังทะเลและช่วยชะลอความเสียหายที่เกิดจากการกัดเซาะ ขณะที่กลุ่มผู้ฟ้องเห็นว่าวิธีการนี้จะทำให้เกิดความเสียหายอย่างร้ายแรงต่อชายหาดชลาทัศน์และเป็นการกระทำที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายเพราะไม่มีกระบวนการมีส่วนร่วมของประชาชนและไม่ศึกษาผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมทำให้ศาลต้องนัดฟังคำสั่งไต่สวนฉุกเฉินคุ้มครองชั่วคราวในโครงการนี้โดยที่ยังไม่กำหนดวันที่จะนัดฟังคำสั่ง โครงการป้องกันการกัดเซาะชายฝั่งหาดสมิหลาชลาทัศน์เป็นโครงการโดยผู้ว่าราชการจังหวัดและสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดสงขลาก่อสร้างตั้งแต่เดือนมิถุนายนและจะแล้วเสร็จภายในเดือนกันยายนนี้ครับ